สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Drive Simulator สองพันยี่สิบ นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทดลองเล่นนะครับ ก็หลังจากที่หาเกมเล่น ไปตั้งนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา เล่นเกมตัวนี้ดูนะครับ ไปก็ลอง กดเริ่มไปเลยนะครับ ครับลืมไปบอกไปนะครับ ก็คือผมเล่นมาได้สักพักแล้วนะครับ ที่จริงเข้ามาหน้าแรกมันก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกนะครับ มันต้องขับรถมาตรงนี้ก่อนนะ เออ ผมก็ขับรถมาตรงนี้ มันจะมีแผนที่บอกนะครับ ให้ขับรถมาตรงนี้ ผมก็ขับมานะครับ แล้วก็คือมันจะให้เราเหมือนจะยกของขึ้นรถนะครับ นี่น่า น่าจะยกล้อรถขึ้นรถนะครับ ยกล้อรถขึ้นรถ แล้วก็ยกล้อรถไปเลยนะ อ่ะ ไหนลอง ลอง ลอง โอ้ย ไหนลองยกดูซินะ อ่ะ ตัวนี้เอายังไม่ได้อีก อ่ะ ได้แล้ว แล้วก็กดยกกันเลยครับ ก็คือ จะมีปุ่มนะครับ เหมือน ได้เล่น เหมือนได้เล่น ได้เล่นทั้งรถเคนมาเลยนะครับนะ ได้เล่นทั้งเคนมาเลย อ่ะ ทีนี้ก็วางนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆวางนะครับ เดี๋ยวมันจะหล่นนะครับนะ หรือ คือ อ่ะ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา อ่ะ เรียบร้อย เสร็จอันที่หนึ่งแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ ยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สี่ล้อนะครับ น่าจะเอาไปเปลี่ยนให้รถไถนะครับ <laughs> อ่ะ ทีนี้เราก็ไปตามแผนที่ที่มันบอกนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะ ไม่ชอบระยะใกล้ๆนะครับ เราจะอ้อมนะครับ เราจะอ้อมไปทางเหนือนะครับ อ่ะ แล้วก็ตีโค้งไป ปึ๊บ โค้งได้ไหม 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 อ๋อ ได้อยู่ ไป ไปต่อครับ ระยะทางก็น่าจะไกลอยู่นะครับ โอ้โอ้โอ้โค้งได้ไหม โค้งได้ไหม โอ้ เรียนมาครับ ผมเรียนมาครับ <laughs> ไปต่อครับ ไปต่อ เกมนี้ก็กราฟิกสวยมากเลยนะครับนะ ก็ กราฟิกสวยนะครับ สำหรับใครที่ โทรศัพท์เป็นหน้าจอเอ่อ Full เอช ดี บวกขึ้นไปนะครับ Full เอช ดี Plus นะ อ่ะ ภาพก็จะออกมาสวย กว่า เอช ดี Plus เฉยๆ เฉยๆ โอ้ เฉยๆนะครับนะ เออ ครับ ตอนนี้เราก็ตัดภาพมาที่เมืองเมืองหนึ่งนะครับ เราก็ขับได้มาครึ่งทางแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เจอไฟแดงนะครับ เพิ่งจอด โอ้ รถคันเมื่อกี้โคตรซิ่งเลยนะ อ่า ซิ่งเกิน เราก็ไม่สนครับ เราก็จะไป ส่ง ล้อรถของเรานะครับ ที่ว่าไปนะครับ เกมนี้ก็กราฟิกสวยจริงๆนะครับนะ แล้วเท่าที่ผมเล่นมาดูนะครับ มัน ไม่ใช้เน็ตก็เล่นได้นะครับนะเออ มันจะมีด่านแต่ละด่านนะครับเนาะก็เป็นด่านให้เล่นนะครับนะเล่นผ่านด่านนี้แล้วก็ไปด่านนี้อีกนะครับมันอันนี้ผมเพิ่งเล่นนะครับ ก็น่าจะเป็นด่านแรกอยู่นะครับ โอ้มีสะพานให้ขึ้นด้วยนะโอ้สวยสวย สวยมากเลยนะครับโอ้กราฟิกก็สวยนะครับนะ ทำมาเป็นเมืองสวยสวยถือว่าสวยอยู่นะครับนะ โอ้ชนชนชน รู้สึกเหมือนพวงมาลัยจะหนืดหนืดหน่อยนะครับนะขับยาก อ่าตอนนี้เราก็ขับไปเรื่อยๆนะ พวงมาลัยขับยากจริงๆเลยนะครับนะเป็นพวงมาลัยเน้นเป็นหนืดๆนะครับนะ ก็หนืดดูทางโค้งอ่ะโค้งนิดเดียว เกือบตำเลยอ่ะ ดูเหมือนจะให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับนะ
ดูเหมือนจะให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ
เกือบ ไปครับเราเลี้ยวมาด้านซ้ายนะครับ ครับตอนนี้ก็ตัดมาที่ใกล้ถึงแล้วนะครับนะก็ นี่ครับต้องโค้งมา ทางนี้นะครับเหมือนจะถึงแล้วนะครับนะก็ นี่ครับด้านหน้าของเรานะครับเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ คือขี่ซาเทคันนี้ไหม ช้าจริงๆ ไปครับ อ้าวพอมาถึงก็มืดพอดีเลยนะครับนะน้ำมันก็หมดนะครับนะเออผมก็ลืมสังเกตน้ำมันมาตั้งนานนะเออน้ำมันก็หมดพอดีเลยนะครับนะ อ่า แค่นี้นะครับก็จะได้ไปด่านต่อไปเลยนะครับ แต่คลิปนี้ผมก็จะ มีเท่านี้ก่อนนะครับนะก็ไว้ ดูคลิปหน้าต่อนะครับนะจะด่านต่อไปจะต้องเล่นอะไรยังไงนะครับนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เรามาดูว่า อี พี หน้าเราจะได้ไปส่งอะไรหรือเราจะได้เล่นอะไรกันนะครับนะ ครับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ